สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด TM WORLD สอง ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสามสอง เนาะตอนนี้เราจะมาสร้างม็อบฟาร์มกันอ่ะ เป้าหมายของ อี พี นี้ไม่ใช่การสร้างม็อบฟาร์มเนาะแต่เป็นการที่เราจะหา Netherite เนาะซึ่งการที่เราจะมี Netherite ได้เนี่ย เราก็ต้องมีม็อบฟาร์มก่อนเพื่อทำ ที เอ็น ที เนาะโอเคมาเดี๋ยวเราสร้างกันเลย พอต่อบล็อกขึ้นมาสูงเสร็จก็ทำแบบนี้เลยเนาะทำให้เป็นทางน้ำไหล แต่ก่อนอื่น <laughs> ต้องหานี่ก่อน ก่อนอื่นต้องหาถ่านก่อนเนาะ เอามาทำท็อตเพราะว่าตอนนี้คือแบบ มันมืดแล้วอะเนาะ เดี๋ยว monster จะเกิดมาทักทาย ในนี้มีไหม ไม่มีเหรอ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยเหรอ ดูเหมือนจะไม่มี มีแต่ปีก อีกอย่างที่เราจะมาหา Netherite เนี่ย ว่าเราไม่มี gunpowder ทำพลุเนาะ <laughs> คือแบบต้องล่า creeper เอาอะถึงจะได้ gunpowder อะนี่ก็แบบล่ามานานแล้ว เออ ก็อยากมีม็อบฟาร์มเนาะ จะได้ไม่ต้องลำบาก เหมือนจะแบบไม่ค่อยมีอะไรเลย ในบ้านหลังแรกของเราก็ไม่มี โอ้โห จะบอกว่าคลิปนี้เราใช้เวลาอัดต้องสองวันเนาะ ตัดเหลือสามสิบนาที โห ก็มันเป็นเวลา เอ เอฟ เค อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ เอ เอฟ เค ก็ ก็ถือว่าเป็น ก็ ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้เวลาเพราะเราต้องหาทรัพยากรเนาะ ในฟาร์มเหล็กก็ไม่มี เหลือที่เดียว ตรงนี้เราไถ ไถออกหมดเลย เตรียมทำฟาร์มฟักทองเนาะ ไม่มี อ่า เจอแล้ว เอาเป็นถ่านเนาะ ต่อให้ยาวๆเลยเนาะ ทำเป็นแผ่นแบบนี้ ยี่สิบ แผ่นเนาะ ทั้งหมด สิบ ชั้น ปีกพัง ซ่อมปีกก่อน ถามว่าเอากระจกจากไหนมาสร้างฟาร์มอ้อย ไบโอมทะเลทราย <laughs> หาเจอแล้วเนาะ โอเค เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวกลับกันเลย ทำเป็นกระจกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวต้องไปเอา amethyst ในฟาร์มมาครับอีก นี่มันจะเป็นแบบนี้ อ่า เพื่อความสวยงามเนาะ ไม่อยากจะวางเป็นบล็อกปิดอ่ะ มันไม่สวย วางเป็นกระจกดีกว่า นี่ amethyst เยอะ ไม่ต้องกลัว วางเป็นฐานกระจกเนาะ ทุบส่วนเกินออกด้วย เดี๋ยว monster จะไหลตรงไปไม่ได้โดยเฉพาะแมงมุม วางวงจรให้เรียบร้อย เลี้ยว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 เออโห ต้อง เอ เอฟ เค นอน ต้อง เอ เอฟ เค ก่อน เดี๋ยวหาที่ เอ เอฟ เค ก่อน สักชั้นสักชั้น เออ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 โอเค นี่ประมาณนี้ monster สามารถเกิดได้ โอเค สิ่งที่เราต้องการในฟาร์มนี้มีอยู่สองอย่างก็คือ gunpowder กับกระดูกเนาะ เพราะกระดูกเนี่ยเราอาจจะไปทำสีขาวเป็นกระจกสีขาว ม็อบฟาร์มอันนี้มันไม่ใช่ฟาร์มปั๊มเวลเนาะเป็นฟาร์มปั๊มของ แต่สิ่งที่ได้จะได้มาเพิ่มก็อาจจะเป็นเนื้อซอมบี้เอาไว้แลกกับชาวบ้าน ไม่มีสมบัติอะไรที่แบบดีเลย โอ้โห มี gunpowder อยู่ โอเค กระดูก อันเนี้ย สำรวจไปเรื่อยนะ โอ้โห เมื่อกี้เราเข้าวิหารทะเลทราย อ่า หมู่บ้าน ไหนดูซิมีอะไรน่าปล้นโอ้ยแหลก เวลาบินนี่แหลกมากเลย ไหนเอ่ย ไม่มีกล่อง ไหนบ้านนี้ <laughs> ใครจะไปเอาล่ะ ของหมู่บ้านอย่างเงี้ยแหละ ไปเถอะ <laughs> กลับบ้านกันดีกว่า ประตูอยู่ตรงนั้น เอาทรายก่อน โอ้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 เดินเดินเดินดีกว่าเดิน เราไปแลกสิ่งหนึ่งกับ Wandering Trader มันคือต้นซากุระ เอามาแค่นี้ก่อนเนาะ คงพอแหละ ขอขอเล่นกับ skeleton หน่อยนิดนึง แค้นมานานแล้ว ของเทพแล้วมาเลย เดี๋ยวก่อน มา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 ไง skeleton ว่าไง โอ้ย ตีไม่โดน โอ้ย อุ้ย so speed มันก็น่ารำคาญเหมือนกันเนี่ย วิ่งเร็วเกินนี่แน่ มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งเออ ไหนไหนมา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  เดี๋ยว ตีตี โอ้ย มันยิงรัวมาก นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มันไม่มันเลย ไม่เข้ามันเท่าไหร่ เข้าก่อน มันต้องเอาสิ่งนี้ถึงจะมัน นี่ มาเลยมาเลย ธนูด้วย มาเลย แค้นมานานแล้วกูแค้นมานานแล้ว ของเก็บ ของที่ไม่จำเป็นเก็บก่อน ทุกอย่างพร้อม โอเค มา ไงจ๊ะ skeleton
มาเลยมาเลยโอ้ยเดี๋ยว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  เยอะจังเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษขอโทษ ขอโทษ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงโอ้ยปีกนี่มันก็ โอเคว้าวโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรนี่โหมันมาดักข้างหน้าเลย โห จะต้องขุดจากข้างในแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ยลาวา อุ้ยเป็นล็อกเขาเหรอ โอเคไม่เป็นไร ขุดตรงนี้ก็ได้ ทำแบบนี้เนาะแล้วก็ยิงธนู อืมเจอไหม ไม่เจอ จึ๊บ โอ้โหไม่เจอ โหดิ โห ไม่เจอ ช้าขุดแบบมันช้ามาก ผ่านแบบนี้เลย แบบนั้นมันช้า อืม ไม่มีเลย โอ้ยหนีหนีหนี โอ้โห อ่า เจอแล้ว ขุดมาก่อน ขุดต่อ เอาเลย รู้สึกหมดหวัง หายากมาก ไม่มีสักอันเลย โอ้โห โอ้โห ระเบิดเยอะขนาดนี้ไม่มีสักอัน เดี๋ยวลองใช้เตียงซิเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นนะ โอเคมา ไปเอาขนแกะมาละ โอเค ทำแบบนี้เนาะ เราชอบ ไม่ค่อยชอบใช้เตียงเท่าไหร่อะ วันนี้ไฟเยอะเนาะ ไม่ค่อยชอบ ครับเป็นเตียงเนาะ หลายๆเตียงเลย
ไม่เจอเลย หามาสักพักหนึ่ง ได้เพิ่มเนาะ โอเค ได้ประมาณสองก้อน ต่อบล็อกก่อน ขุดเลยก็ได้ <laughs> มาครับมันมือแม่นาคอยู่แล้ว อ่า ได้เพิ่ม ได้เพิ่ม โห สามก้อน เยอะเยอะ ปิดลาวาก่อน ไม่งั้นลงไปเก็บไม่ได้ หลังๆก็ไม่ค่อยมีแล้ว โอ้ย โอ้โห ตกใจหมด ไม่มี ขุดต่อ ตอนนี้ใช้ ที เอ็น ที แล้ว เตียงไม่ work เลย ไฟแบบ อื้อหือ เยอะมาก เราโดนไฟลวกไปหลายรอบมาก แบบเดิมเลย ยอปุ้ม ระเบิดต่อกันไม่ทอดทอด ยังไม่เจอก็จุดอีก นี่ไง เจอละ ขุดเลย มันต้องเจออีก ตอนแรกเราคิดว่ามันเราลืมอยู่ด้านหลังนะ แต่หันไปด้านหลังก็ไม่มี Netherite อยู่ นี่ไง เจอแล้ว ระเบิด บึ้ม ขุดมาเลย อ๋อหายากจังวะ มาละ ลาวา โอ้โห เคพักก่อนเนาะเดี๋ยวมาทำชุด Netherite กันเลยดีกว่า เอาทองเนาะ ต้องก๊อปปี้ก่อน ไอแผ่นเนี้ยมันเรียกว่าอะไรไม่รู้ ใช้เพชรเยอะมากอะโคตรแย่ ตีให้พร้อม ไม่ไหวแล้วดึกมากขอนอนก่อนเนาะ หามาแบบหลายชั่วโมงแล้ว ตีบวกอุปกรณ์ที่เหลือเลยเนาะ ขวาน ดาบอะไรพร้อม ขอคุณเพชรเพิ่มก่อนเพชรไม่พอ มันใช้เพชรเยอะมาก ชิ้นสุดท้ายเสื้อ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Tm thai gamer เนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ